พี่ อะไรนะ พี่วุฒิบอกว่ามาถ่ายผีเสื้อสมุทรให้หน่อย ทำมือ อันนี้นะ ทำมือกุมอกแล้วก็ ไม่ทำมือกุมอกแล้วก็อย่างนี้นะ เอามือหนึ่งกุม
ไอ้ซ่า
เอามือหนึ่งจับหน้าอกแล้วก็อย่างนี้ไง เหมือนผีเสื้อสมุทรอ่ะ จับข้างเดียวนี่อย่างเงี้ยไงผีเสื้อสมุทร พี่วุฒิ ต้องทำอย่างนี้นะ แบบผีเสื้อสมุทรอ่ะ ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เรา
ลืมเอากีตาร์เด็กมาว่ะ
ข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่ เวลาสั้นๆ
สั้น
ที่ได้เคยเกิดขึ้นกับฉัน เอาแก้วผมไปไหนเนี่ยพี่อ้อมไม่ถือมาให้อีกเนี่ย
ดีป่ะ
ไม่มี
แดกแล้วมันปวดแล้วมันหายใจ
โอ้ย
เฮ้ย
เมื่อกี้อะ น้องไง
ใครวะ
เมื่อกี้อะ
จริงเหรอ สวยเหรอ
น้องผู้หญิงคนหนึ่งมาปลุกผู้น้องผู้หญิงคนหนึ่งเมื่อกี้อะ
เออ ไอ้คนนั้นไอ้คนปวดน่ารัก ไม่รู้ละอยู่ร้านกาแฟแล้ว เอาไงวะ ไปฝั่งนี้นะ
ซื้อกาแฟเหรอ
โอ้
โอ้ยไม่เอาเลยมันไม่ใช่อ่ะ
กูจะแดกกาแฟกับเบียร์ด้วย
พี่อ้อม ไม่เอาแก้วมาให้ผมเลยอ่ะ เนี่ยทำอย่างนี้ได้ปะ
ทำไง
กุมหน้าอกแล้วก็อย่างเงี้ยเหมือนนางพันธุรัตน์อ่ะ
เฮ้ยบุหรี่บ้าเหรอ
เหมือนนางพันธุรัตน์อย่างเงี้ยนะ
เอาแบบเอ้ยมึงตามใจนี่เอ้ยตามนั้น
บ้าเหรอ
จริงๆ
เล่นน้ำอ่ะ
บรรยากาศนะ ปราณบุรีนะครับ จังหวัดหัวหิน ตรงนี้ด้านบนก็จะเป็น ปราณบุรีน้อยรีสอร์ทนะครับ ตรงนี้ ข้างบนนะครับก็จะเป็นที่พัก เช็คอิน เที่ยงวันถึงเที่ยงคืน600 บาทนะครับ นี่บรรยากาศดีนะครับ มาได้เลยครับ ตอนนี้น้ำขึ้นนะครับปกติแล้วช่วงเช้าน้ำจะไม่ขึ้น น้ำจะลดลงไปนู่นไปถึงเรือ ลำนู้นนะครับ น้ำจะลงไปถึงเรือลำนู้นเลยครับ ตกเย็นมาน้ำจะขึ้น